อยู่ดีๆ ได้ Fast Track เข้ารอบไปได้ยังไงกับน้องนิลานะคะในการประกวด misstiffany เนื่องจากน้องนิลาเนี่ยนางเป็นพยาบาล แล้วก็นางเป็นนักเขียนด้วย แล้วนางเคยประกวด misstiffany มาก่อน และนางก็เคยให้คำสัญญาว่าจะทำหนังสือเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับผู้ป่วยทาลัสซีเมีย ประเด็นคือนางทำได้จริง ๆ ที่สำคัญคือน้องนิลาเนี่ยก็ได้ป่วยเป็นโรคทาลัสซีเมียจริง ๆ ด้วยนะแล้วก็ได้รับการรักษาปลูกไขกระดูกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็การที่น้องทำหนังสือเล่มนี้เนี่ย น้องก็จะทำให้หนังสือเล่มนี้เนี่ยถูกแปลเป็นภาษาหลากหลายภาษา ซึ่งมันก็จะ global เป็นระดับโลกมากขึ้น เธอรู้ไหมว่าประเทศไทยเรามีผู้ป่วยทาลัสซีเมียถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ในจำนวนหลักหลายล้านคน จริงๆ แล้วยังมีคนที่สับสนในเรื่องของทาลัสซีเมีย แล้วก็เลือดจางอยู่ประมาณหนึ่งนะ การที่มีหนังสือเนี่ยไปให้ความรู้เป็นคู่มือให้กับคนหรือผู้ป่วยเนี่ยมันจะเป็นเรื่องดีมากๆ แล้ววันนี้น้องนิราก็ได้ทำสำเร็จ คือนานๆเราจะเจอนางงามที่ทำอะไรเพื่อสังคมจริง ๆ แบบไม่ใช่แค่พูดเพื่อเอาให้ตัวเองเข้ารอบนะเพราะน้องเขาก็ได้มีการพูดเมื่อก่อน และวันนี้มีหนังสือเป็นหลักฐาน และสิ่งที่น้องทำมันก็สร้างภาพลักษณ์ให้กับสาวทรานส์แล้วก็ภาพลักษณ์ให้กับองค์กรด้วย และแน่นอนมันก็เป็นการสร้างภาพลักษณ์ดีๆ ให้กับการประกวดนางงามที่มีมากกว่าความสวยมากกว่าหุ่นดีเดินดี แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจดีๆ เพื่อขับเคลื่อนสังคมของเราให้ดีขึ้นในอนาคต อันนี้คุณพี่ปีเก้ชื่นชมน้องนิรามากๆค่ะ